ทางนี้เดี๋ยวก็ ลองพอละเพิ่งใจตังใด
ต้นกัน
เออเพิ่งใจตังใดอ๋อ
แล้ว
เออ เข้ามันจะเป็นเส้น เส้นสร้างบ้านจะเป็นเส้นนี้จะมีถนนเข้านี่นะเส้นนี้ครับเส้นเนี้ย
เพราะว่ากลางวันสาม ถ้าเข้ามาที่นี่ถ้ามีถนนนี่ตายแล้วเนาะเข้ามาได้
เออถนน
มันมีถนนเนี่ยเออ
ถนนมันก็จะวิ่งเลาะไปนั่นนะครับ วิ่งเลาะมาที่เปิ้นใส่หินคุกหั่นนะ
เจ้า
แล้วมันก็จะมีรถน้ำหั่นนะแล้วมันก็จะตัดมาถนนเส้นเนี้ย เนี่ยตัดมาถนนเส้นเนี้ย
เจ้าแล้วแถบริเวณนี้แม่น
อ่าผมผมผมว่าเนี่ยบริเวณเนี่ยตั้งขึ้นไปจนถึงวันออกคนน่ะ
เจ้า
ตรงเขา
เนาะเอาเนาะแล้วถามกับว่าปัญหาคือ ควายบ้านสาลีเพิ่นควายมามันจะเขาจะสร้างปัญหาให้เพิ่นก็เจ้าว่าเกิดตั้งไปแล้วทำไมเพิ่นอีกก่อน
อะไร เปิ้นเปิ้นบ่จะบ่ปล่อยกันแล้วเขาต่อไปนี่ควายมันจะบ่บ่ปล่อยกันแล้วครับ
เพิ่นมาว่าละ อ๋อเจ้า
ควายไปเป็นควายขุนละ
อืม
มันเป็นควายขุนคือมีหญ้ามีอยู่กับที่
หัวมิตีหน้าวานนะ
อ่าอ่าอ่าเพราะว่าผมก็จะ
มันได้
เนี่ยอยู่ตังนี้ตังมันออกไปทั่วทั่ว
และ
เนี่ยมันมันจะเป็นที่ที่ดอนที่สุดละในในในนี่นะ
เจ้า
เขาก็ทำคันทำอย่างกั้นน้ำบ่ให้มันน้ำมัน ไหลลงไปอัน
มันคือที่นั่นที่ควายลงหนองนี่เนาะ
เออครับแต่มันลงห้องนี้ได้ อ๋อพี่อ๋อเนาะพอเนาะ กว้างขวาง รถเขาก็มาเจอที่นี่แต่เขามาเจอที่นี่ จริงมันมาเส้นเนี้ยครับ
ผมตอนนี้ เจ้าหน้าที่ทีมงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายก็ได้ปากลุ่มชาวบ้านนะฮะที่อันเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย มาพอสถานที่ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ พื้นที่ที่ใจทำเป็นหมู่บ้านวัวควายนะบ้านสันสลีซึ่งตอนนี้หัวหน้าหัวหน้าวราริศชัยสารก็พยายามจะ แนะนำสถานที่ให้กับชาวบ้านได้พอก่อนว่าเปิ้นเปิงใจอยู่ตัดใดและอันตัดใดที่จะเหมาะในกับการเลี้ยง พื้นที่ของเปิ้นพ้องแล้วซึ่งชาวบ้านก็กำลังจะ สอบถามดูก่อนว่ามันจะมีปัญหาหยังพ้องในเรื่องของการเส้นทางการเดินทางหรือว่าการ ปล่อยงัวปล่อยควายนี่จะมีการระบบการเลี้ยงจะได้ก็ตรงส่วนนี้นะฮะเดี๋ยวคงจะต้องมีการ คุยรายละเอียดกันร่วมกับ กลุ่มสันสลีตัวครับเพราะว่าในการมาเลี้ยงที่นี่นี่ก็จะต้องเป็นเลี้ยงในระบบเดียวกันหมดนะฮะก็ หลังจากที่ กลุ่มบ้านสันขวางมาถ้าได้สถานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คงขั้นต่อไปนะฮะหัวหน้าวราริศคงจะต้องเข้าไป พูดคุยรายละเอียดกับกลุ่มงัวควายของสันสลีตัวเพื่อที่ว่าอันจะได้ข้อมูลมาบอกต่อให้กับอันชาวบ้านสันขวางได้เตรียมตัวกันตัวนะฮะจะได้ฮู้ กติกาในการเลี้ยงนะฮะแล้วก็พื้นที่ในการออกแบบตอนนี้ของ อ่าฝั่งบ้านสันสลีเพิ่นก็ทำผามกันเป็นเรียบร้อยแล้วเป็นตีเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผามงัวผามควายส่วนบริเวณตรงส่วนนี้ ก็ต้องมาจัดสรรปันส่วนกันทำกำนะฮะ ซึ่งพื้นที่ด้าน อ่าด้านที่เขาอยู่ตรงนี้นะจะเป็นพื้นที่ของโครงการ อ่าอนุรักษ์ควายไทยนะเป็นกลุ่มบ้านงัวบ้านควาย แล้วก็พื้นที่กองดินอยู่ฝั่งนู่นนะฮะก็จะเป็นพื้นที่ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายตีอัน อ่าในการขุดลอกเฟสที่หนึ่งนะฮะเป็นการ ขุดน้ำลึกนะฮะก็จะมีการนำดินเข้ามาทิ้งอ่าอาจจะมีการเข้าใจผิดของผู้รับเหมาบาง บางส่วนนะฮะได้มีการนำดินมาถม ล่ำลงไปในป่าไข่นะฮะซึ่งก็เป็นพื้นที่บางส่วนตีอัน อ่า ถูกถมดินทิ้งไว้นะฮะอยู่ในพื้นที่ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้าย ก็เป็นบริเวณตรงนี้ครับ ซึ่งจุดนี้นี่ ในอนาคตนะฮะหัวหน้าวราธิชัยสารก็ เล็งไว้ว่าอาจจะเป็นพื้นที่ที่ให้ชาวบ้าน มาปลูกหญ้าไว้สำหรับ เลี้ยงวัวควายตีเอามาเลี้ยงไว้ตีสันสลีนี่ตัวนะฮะ อ่านี่ฮะ อันนี้จะมีเป็นเส้นคลองกั้นน้ำขั้นเขตระหว่างหมู่บ้านงัวบ้านควายกับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายครับ แล้วก็ พื้นที่ตรงนี้นะฮะถ้าชาวบ้านสามารถปลูกหญ้าได้ก็จะ ช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการอันหา หญ้าหาอาหารให้กับควายตัวนี้นะฮะเพราะว่าในอนาคตนะควาย ตีมาเลี้ยงที่นี่จะมันไม่ได้มีการฮื้อปล่อยเลี้ยง เดินตาม แบบเดิมแหมแล้วนะฮะมันจะเป็นการ เลี้ยงคล้ายๆกับของปศุสัตว์ปศุสัตว์มากขึ้นนะฮะจะมีการ ปลูกหญ้าเกี่ยวหญ้าแล้วก็เลี้ยงอาหาร คือเป็นระบบมากขึ้นนะฮะเพื่ออันป้องกันในเรื่องของความสกปรกของน้ำตัวนะฮะที่อัน ชาวบ้านหลายๆคนเป็นห่วงเรื่องของความสะอาดในเรื่องของงัวควายที่ไปขี้ลงน้ำอย่างนี้ในการใช้น้ำมันจะบ่สะอาดนะเพราะฉะนั้นแผนในการบริหารจัดการตรงนี้ก็เดี๋ยวไปว่ากันแหมกำครับผม วันนี้ก็ น่าจะเป็นการชี้จุดก่อนนะฮะ ครับหัวหน้าครับตอนนี้จะได้ครับนี่ชาวบ้านเป็นว่าได้พองครับ
ก็โอเคอยู่ได้ครับ
อ่าบริเวณตรงนี้เลยนะที่เป็นสนใจ
อ่าอ่าเพราะตรงนี้ก็คือ
ครับ
เอ่อเดี๋ยวรอประธาน
ครับ
แต่ไม่แน่ใจว่าประธานเป็น เอ่อเดี๋ยวรอประธานกลุ่มครับ
เอาวันนี้เป็นมาได้ไหมครับ
อ่า ไปห้องละ
นัดแล้วอ๋อครับอ่า อันนี้ครับก็เป็นการแก้ปัญหา ในเรื่องของ
ถ้ารอให้ปั๊บ
ครับ
เต้ากับกันปุ่นนี่มันจะ มันจะไม่ได้ย้ายมาสักเตือ
อ๋อครับเอามาก่อนนะครับเนาะ
เออกันเอามา
อืม เพราะว่าตอนนั้นเพิ่งก็จะได้ผมถมปั๊บ
อ่าตรงปุ่นเขาก็ได้ดำเนินการต่อ
ครับอ่าโอเคครับผม ก็ข้อมูลเบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้ครับคือเอ่อต้องรีบ เอ่อย้ายเจ้าบ้านขึ้นมาอยู่ที่นี่ก่อนนะถึงแม้ว่าตั้งนี้อาจจะยังแบบมีการปรับ ปรับดินให้ อยู่ในระดับเดียวกับอันผามงัวผามควายของกลุ่มสันสลีนะแต่อยากจะอัน ย้ายให้เจ้าบ้านมาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ให้ได้ก่อนเพราะว่าตรงจุดนั้นนะกรมชลประทานก็จะได้ทำงานได้สะดวกขึ้นนะฮะในเรื่องของการถมปรับพื้นที่ นะฮะ ก็ นี่ฮะเป็นการอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันในการทำงานนะ ส่วนพื้นที่ตรงด้านหลังตรงนี้นะภูมิประเทศหรือว่าลักษณะของ ลักษณะของการ ดู รอบๆของหนองเลงซ้ายแล้วก็จะเป็น ปลาสลาดส่วนใหญ่นะฮะ นี่ เดี๋ยวเขารอ ประธานชมรมของ กลุ่ม อนุรักษ์ควายไทยของสันสลีมาก่อนนะเดี๋ยวก็จะได้ปรึกษากันว่าอัน เปิ้นจะสามารถให้ กลุ่มสันขวางมาเลี้ยงกันตัดนี้ได้ก็พื้นที่ตรงนี้จะมีปัญหาอย่างกันก็เดี๋ยวเขาก็มาว่ากันในคลิปหน้ากันนะครับผม
ทองคำดำเนี่ย ทองคำดำเนี่ย แกงว่าเนาะ